สวัสดีจ้า วันหยุดพักผ่อน โอ้ย เป็นจั่งใดพี่น้อง มื้อวานนี้เบิ่งเปิดอันน่ะ พิธีเปิดอันน่ะ งานโอลิมปิกเกม อ่า หรูหราฟู่ฟ้าอลังการบ่จ้ะ ม่วนอยู่เดะน้อ งามอยู่ได เห็นบ่ ฝรั่งก็ทำได้ทำถึงเดะ วันนี้ลูกสาวเพิ่นได้ นี่แหละกำลังจะเว้าเรื่องอันโอลิมปิกนี่ล่ะ เพราะว่าลูกสาวนี่เพิ่นได้งาน อ่า พิเศษ อ่า อยู่ อ่า ที่ อ่า สนามกีฬา อ่า ที่เขาเล่นเทนนิส เอ่อ ชื่อดังของ Paris นี่เนาะจ้ะ เป็น อ่า โรลองการอส แล้วบัดนี้เพิ่นได้งาน งานแบบโอเค ตำแหน่งดีพอสมควรสำหรับงานโอลิมปิกนะคะ เพิ่นก็เลย อั่น ชวนน้องสาวกับแม่นี่มาเลี้ยง อั่น อ่า มาเลี้ยงอาหาร อันน่ะ อ่า เกาหลี อ่า นะจ๊ะ เพิ่นก็เลยว่า อา อ่า มามองว่าซั้น ไปไป เราจะเลี้ยงอาหารว่าซั้น เบิ่งแหมพี่น้องเพิ่นจัดเป็นชุดๆมาแบบนี้ อั่น บ่ได้ชวนยายมา คันยายมาเลาก็สิว่า เอ้า แม่นอิหยังล่ะนี่ มันคือ คือบาตรน้อยหั้นนะ มันเป็นจานน้อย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 หั้นนะ แล้วก็ใส่ของมาเทื่อละน้อยละน้อย จักหน่อยเพิ่นว่า อ้าว มันเป็นจั่งใดล่ะนี่ มัน มันแม่น อั่น ไอ้ บ่แม่นพาข้าวทิพย์บ่นี่ ก็สิว่าเดะหั้น <laughs> โอ๊ย นั่นล่ะเนาะคุณยาย เพราะว่า อั่น เพิ่นเฮ็ดมาเป็น อั่น จานเล็กๆๆๆๆๆแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วเพิ่นก็เอามาให้ทีละเล็กทีละน้อยตามเราสั่งเป็นชุดเป็นชุดมา หลานสาวเพิ่นก็เพิ่งกลับมาจากเที่ยวไปพักผ่อนมา ก็พอดีว่าโอเค อ่า เที่ยงนี้กินอาหารนอกกันกะ อ่า นอกบ้านกันแล้วก็ อ่า พา อ่า พี่น้องมากินนำนี่ อ่า เนื้อย่างเกาหลี อั่น ร้านนี้เด้อจ้ะพี่น้อง โอเคนะคะ อ่า ขอแนะนำว่าเวลาเราไปหั้น เราสั่งชุดหนึ่งสองชุดก่อน เพราะว่าอันนี้เราสั่งมาสามชุดมันเยอะไปนะจ๊ะ
Original. Original.
Lui, il a l'air, il a l'air bon. Moi, j'ai pas le chocolat, il faut.
Et non, on prend une douze, hein.
หลังจากกินอิ่มหนำสำราญแล้วเพิ่นก็มาซื้อขนม ซื้อโดนัทไปฝากน้องชายอยู่บ้าน น้องชายโทรมาบอกว่า โอ้ บ่ได้กินนั่นน่ะข้าวที่ร้านด้วยก็ขอเป็น อ่า ของแถมเป็นโดนัทให้ได้บ่ว่าซั้น อ้าว พี่สาวเพิ่นก็จัดไปนะคะ เสร็จแล้วกลับไปนี่เราสิพาพี่น้องไปชมสวน ไปชมสวนอิหยังก็สวนเจ้าของนี่แหละพี่น้อง บ่ได้กิน อ่า อ่า บ่ได้กินอันน่ะของหวานไอศคอกไอศกรีมหยังเพิ่นเดะ เพราะว่าวันนี้จะมากินผลไม้สวนเราเองพี่น้อง หวานหวานกรอบหวานตั้งแซ่บพี่น้อง อันนี้รับประกันเลยนะคะ อย่าถึงขนาดว่ามีคนมาขอซื้อเราพู้นเดะพี่น้อง แต่ว่าเราก็นั่นล่ะมีก็ อ่า เก็บให้เผื่อพี่เผื่อน้องเผื่อเพื่อนฝูงกินเนาะจ้ะ เราก็ อ่า บ่ บ่แม่นแม่ค้าขายอันผลหมากรากไม้พวกนี้เฮาก็ปลูกแล้วก็ได้กินแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนบ้านนี่บ่มีไผเอาเพราะว่าพวกเพิ่นก็มีคือกันพี่น้อง ก็ถามไปแล้วพวกเพิ่นก็มีเพิ่นก็บ่เอาเนาะโอเคก็บ่เป็นหยังเฮาบ่ยัดเยียด <laughs> อันนี้ก็บ้านอ่าสวนไอดาเนาะจ้ะก็จะมีผลไม้อ่าหลายชนิดนะคะอ่าก็พอได้กินอยู่พี่น้องอ่าปลูกไว้เป็นแฟนเพิ่นมักปลูกแล้วก็มันก็ให้ผลดีเพิ่นก็โอ้ยชื่นชมผลงานเจ้าของแหละแบบว่าเพิ่น happy หั้นนะเวลาเพิ่นเห็นน่ะมันออกดอกออกผลแนวนี้เพิ่นก็โอ้ยยิ้มนางก็ยิ้มนั่งก็ยิ้มแบบแย้งแย้งแย้งต้นไม้เพิ่นอ่ามันลมเด้อพี่น้องทั้งลมทั้งฝนเนาะตั้งแต่มื้อวานมาแล้วเนาะมันก็เป็นแนวนี้ล่ะอากาศเมืองฝรั่ง สดสดก็เป็นแบบนี้ล่ะบัดนี้พี่น้องเฮาเก็บได้มื้อละอ่าอ่าเดี๋ยวเว้าเป็นกิโลดีกว่าเนาะอ่าแต่ละวันนี่เก็บ สามสี่ โลห้าโลจั่งซี้นะพี่น้องตั้งแต่เริ่มสุกมานี่ก็อู้ยนับไม่ถ้วนนะคะบ่แม่นได้จักห้าสิบโลแล้วบ่ <laughs> กินมานี่เป็นเดือนละตอนนี้หมดแล้วนะคะ <laughs> หมดแล้วจ้ะสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องทีนี้ก็ต้องรอปีหน้าพู้นแล้วบัดนี้ต้นนี้บ่ผิดหวังจักเทื่อแต่ละปีแต่ละปีก็ให้หมากให้ผลถ้าเราไปซื้อเพิ่นอยู่ในตลาดน่ะนอกจากจะบ่สดแล้วก็ยังแพงอีกได้นี่หมากแฮนโกลดนี่จ้ะนี่นะคะนี่กรอบๆโอ้เสียดายว่าอันน่ะนางหันอยู่บ่ได้ดนนะนางต้องเก็บแล้วก็ต้องฟ้าวกินจังซี้นะเพราะว่าถ้าเก็บไว้ สองสาม วันก็สุกเละตุ่มเฟะได้หั่นพี่น้องนั่นล่ะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเอาผลหมากรากไม้ในสวนมาฝากกันจ้ะพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า